วิดีโอนี้มาพบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ มาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันนะครับ มีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ ใส่กระเทียม หลังจากนั้นก็ใส่ไข่นะครับ ตามลงไป ไข่พอหมาดๆนะครับ ใส่เส้นใหญ่ตามลงไปนะครับ ประมาณ100กรัมนะครับ เส้นใหญ่ แล้วก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากัน ให้เส้นนุ่มขึ้น แล้วก็เริ่มปรุงรสชาตินะครับ ผมใส่ตั้งฉ่ายนะครับ ตามลงไปด้วยนะครับ เป็นวัตถุดิบเฉพาะของเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ตามลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวตามลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆผัดคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ผมใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะครับ ใส่พริกไทยป่นนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆคั่วนะครับ ไฮไลท์ก็จะอยู่ช่วงนี้คั่วกระทะให้หอม หลังจากนั้นใส่อกไก่ที่รวนหรือลวกไว้นะครับ ตามลงไปนะครับ มีกลิ่นควันกระทะแล้วก็สีขึ้น เมื่อคั่วไปสักพักได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ใส่ถั่วงอกตามลงไปนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเพิ่มความหอมสักนิดนะครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยนะครับ เป็นการปิดท้าย แล้วก็ผัดให้เข้ากันคั่วให้หอมอีกสักทีหนึ่งนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ เราก็จะได้เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วนะครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี้เสิร์ฟกับผักกาดหอมนะครับ ก็จะอร่อยเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ถ้า original เนี่ยสามารถใส่ตัวปลาหมึกกรอบนะครับ ปลาหมึกแช่ด่างนะครับ เพิ่มเติมลงไปได้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมซอสพริก แล้วก็ตัวปาท่องโก๋ทอดตัวเล็กก็ได้นะครับ ก็อร่อยเข้ากันดีนะครับ ถ้าเราทำขาย Delivery ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ จะเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดขายที่ร้านเนี่ย เราสามารถเพิ่มเติม option ได้นะครับ วิธีคิดต้นทุน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ พร้อมตั้งราคาขายหน้าร้าน ราคาขายผ่านแอป Delivery ทั้ง 5 แอป คิดยังไง มีเทคนิคยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ ก็เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการทำอาหารทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไปแล้วนะครับ ก็มาดูเรื่องการคิดต้นทุนกันนะครับ ตัวหลักการคิดต้นทุนก็จะมีตัว เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็น1นะครับ จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ ใช้อยู่ที่ 100 กรัมนะครับ ราคากิโลละ 39 บาทนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 3.90 นะครับสำหรับต้นทุน สะโพกไก่นะครับ ใช้ 80 กรัม ราคาโลละ 90 บาท ใช้จริงอยู่ที่ 7.20 บาทนะครับ ถั่วงอกเราใช้ 100 กรัมนะครับ กิโลละ 20 บาท ใช้จริงก็จะอยู่ที่ 2 บาทนะครับ กระเทียมสับ 5 กรัมนะครับ โลละ 65 บาทนะครับ ใช้จริงก็จะ 0.33 บาทนะครับ ต้นหอมซอย 5 กรัมนะครับ โลละ 110 บาทนะครับ ใช้จริงก็จะอยู่ที่ 0.55 นะครับ ตัวน้ำมันหอย 1 ช้อนชานะครับ 5 กรัมก็จะอยู่ที่ 0.40 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่อขวดนะครับ พริกไทยขาวป่น 2 กรัม โลละ 171 บาทนะครับ ใช้จริงก็ 0.34 น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา 5 กรัมนะครับ โลละ 23 บาท ใช้จริง 0.12 ซอสปรุงรส 1 ช้อนชา เท่ากับ 5 กรัมนะครับ ราคา 49 บาทต่อ 1 ลิตรนะครับ ก็ใช้จริงเท่ากับ 0.25 นะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา 5 กรัมนะครับ ราคา 24 บาทนะครับ ต่อ 1 ลิตรนะครับ ก็เท่ากับ 0.12 นะครับ ก็เราก็จะได้รายละเอียดตัว ต้นทุนในส่วนผสมนะครับของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคาต่างๆเนี่ยมันสามารถผันแปรไปได้นะครับ ตามยี่ห้อของซอส ยี่ห้อของน้ำตาล สูตร เช่นซีอิ๊วขาวสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 5 อย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันนะครับ ความเข้มข้นความอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ที่ target ของร้านค้าว่า target ลูกค้าเราเป็นแบบไหนเราทำอาหารคุณภาพประมาณไหนนะครับ ก็อยู่ที่การวางแผนแล้วก็สูตรของแต่ละร้านแต่ละท่านกันนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ ตามความเหมาะสมของแต่ละร้าน อันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นในการคิดในการคำนวณที่อยากจะให้รู้ไว้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราได้ต้นทุนทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็มาดูช่องต่อๆมากันนะครับ เวลาเราขายอาหาร Delivery เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้ เวลาขายมันก็จะมีพวกค่าแพคเกจจิ้งแล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ เป็นกล่องอาหารสีดำ2ช่องนะครับ บวกฝาบวกช้อนเนี่ยเราใช้ 1 ใบหรือ 1 ชุดนะครับ ราคา 85 บาทนะครับ ต่อห่อห่อหนึ่งมีอยู่ 25 ชิ้นนะครับ ก็ตกจะอยู่ที่ 3.40 บาทนะครับ ตัวถุงหูหิ้วเนี่ยอยู่ที่เวลาเราใช้ก็ 1 ใบนะครับ อยู่ที่ 0.25 นะครับ ก็รวมแล้วนะครับ ต้นทุนทั้งหมดเนี่ย sum total เนี่ยอยู่ที่ 8.85 นะครับสำหรับตัวต้นทุนตัวก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ กล่องนี้นะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณนี้ 1 กล่อง ต่อมาก็จะเป็นการบวกค่าโสหุ้ยนะครับ ทั้งนี้จะมี 3 ส่วนที่อยู่ในช่องนี้นะครับ ก็จะมีค่าโสหุ้ยนะครับ ค่าโสหุ้ยก็หมายถึงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีค่ายิวนะครับ ค่ายิวผมก็คิดบวกไปให้เลยอีก 5% นะครับ ค่ายิวจะหมายถึงพวกวัตถุดิบหลังการตัดแต่งนะครับ เช่น สมมุติว่าเราซื้อคะน้าต้นใหญ่มาเนี่ย ในความเป็นจริงเราก็ไม่สามารถจะใช้ได้ทั้งหมด 100% ใช่ไหมครับ มาถึงก็อาจจะเจอใบเหลืองบ้าง เจอเปลือกคะน้าบ้าง ก้านคะน้าที่แข็งๆบ้าง เราก็ต้องปอกออกนะครับ แล้วก็อาจจะเหลือใช้จริงอยู่ที่ 80% ใบที่สีเสียที่ไม่สวยก็ต้องหักทิ้ง ก้านคะน้าแข็งๆก็ต้องปอกออก เหลือใช้จริงอยู่ที่ 80% เป็นต้นนะครับ ผมก็เลยคิดค่ายิวเนี่ยมาให้เผื่อไว้ป้องกันการขาดทุนใส่ไว้ให้ที่ 5% นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับ ที่ควรระวังเขาเรียกค่าเวทนะครับ ค่าเวทก็หมายถึงพวกค่าสูญเสียต่างๆนะครับ เช่น อาหารไหม้ กาแฟหก ข้าวไหม้ ผัดข้าวแล้วข้าวหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นค่าของสูญเสียไปโดยที่เรารู้หรือเราไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ เราก็ต้องคิดเผื่อไว้ในต้นทุนนะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนต่างๆนะครับ ทั้ง 3 ส่วนนี้ผมคิดเหมาให้รวมกันเนี่ยอยู่ที่ 20% เลยนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ถ้าร้านไหนต้องการให้ตัวค่า miscellaneous cost เนี่ยสูงถึง 30% ก็ได้ก็เป็นไปได้ 25% ก็ได้ หรือจะต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะมีสัก 20% ขึ้นเพื่อป้องกันการขาดทุน เพราะว่ายุคนี้ต้นทุนต่างๆเนี่ยมันสูงมาก เราก็ต้องระวังให้มากๆนะครับ ก็หลังจากบวก 20% ไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3.77 นะครับ อันนี้เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันเราขาดทุน หรือว่าเมนูอาหารของเราที่มันจะขาดทุนนะครับ ฉะนั้นบวกรวมกันแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 22.62 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งราคาขายตัวก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กล่องเนี้ยเราอยากจะขายอยู่ที่ 70 บาท ผมยกตัวอย่างนะครับ หน้าร้านขายอยู่กล่อง 70 บาท ฉะนั้นกล่อง 70 บาทเนี่ยตีเป็นต้นทุนแล้วก็จะอยู่ที่ 32% นะครับ เมื่อคิดรวมมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในต้นทุนที่ดีนะครับลายที่ดีเพราะต้นทุนของอาหารที่กำหนดไว้ก็จะให้อยู่ที่ประมาณ 30-35% นะครับ จะเป็นต้นทุนที่เหมาะสม หลังจากนั้นเราก็มาทำการคิดราคาเพื่อจะขายผ่านแอป Delivery ต่างๆนะครับ ซึ่งผมคิดแล้วก็คำนวณมาให้แล้วนะครับ ทั้ง 5 แอป แอปแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวแอป Robinhood นะครับ ให้ขายอยู่ที่ 78 บาทนะครับ แอปที่ 2 เป็นแอป Line Man นะครับ ให้ขายอยู่ที่ 104 บาทนะครับ แอปที่ 3 นะครับ เป็นแอป GrabFood นะครับ มีค่า GP อยู่ที่ 2.1% นะครับ ให้ขายผ่านแอปอยู่ที่ 104 บาทนะครับ แอปที่ 4 นะครับ เป็นตัว Shopee Food นะครับ ให้ขายอยู่ที่ 105 บาทนะครับ มีค่า GP อยู่ที่ 34.24 นะครับ แอปที่ 5 นะครับ แอปที่ 5 นะครับ แอป Food Panda นะครับ ให้ขายผ่านแอปบวกค่า GP นะครับ อยู่ที่ 105 บาทนะครับ ค่า GP ของแอป Food Panda นี่ก็จะอยู่ที่ 34.24 นะครับ เท่ากับตัว Shopee Food นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการคิดต้นทุนนะครับสำหรับการขายอาหาร Delivery ขายอาหารแบบไม่มีหน้าร้านต่างๆนะครับ หรือว่าร้านอาหารทั่วไปที่อยากจะทำการขายแบบ Delivery เนี่ยก็ต้องวางแผนการขายแล้วก็ลงต้นทุนให้ละเอียดนะครับ เพื่อป้องกันการขาดทุนนะครับ ก็หลักการคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวราคา ingredient ต่างๆนะครับ ส่วนผสมหรือว่าสูตรอาหารหรือว่าสูตรซอสต่างๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับของแต่ละร้าน บางร้านอาจจะมีมาตรฐานสูง บางร้านอาจจะมีมาตรฐานปานกลาง ฐานลูกค้าก็ต่างกัน บางร้านลูกค้าระดับสูง บางร้านลูกค้าระดับกลางนะครับ หรือว่าบางร้านแบบขายตามสั่งทั่วไปอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ว่าการเลือกใช้วัตถุดิบให้มันเหมาะสมกับต้นทุนของเรานะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ยุคนี้ต้นทุนแพงมากนะครับ อะไรก็สูงไปหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ